สวัสดีจ้าพี่น้อง สิพาหมู่เจ้ามาชมข่อยสีล่องเฮ็ดอันล่องล่องแล้วล่ะว่ามันสีล่อง ข่อยล่องเฮ็ดอัน <laughs> ไข่ห่างๆพี่น้องจ้า ทำไข่ห่างๆไข่ดีๆไม่กินชอบกินไข่เน่าพะนะลูกชายว่า ไข่ห่างๆข่อยเอาจนตากกัน ฮีเตอร์ ตากฮีเตอร์ สามอาทิตย์ นี่ลองเบิงจะเป็นไหม แม่ดองเอาสูตรยายหวีผ้าเลาะเด้สูตรแม่ดองเห็นเพิ่นเฮ็ดกิน มันนี่ข่อยสิมาหนึ่งพี่น้องข่อยสิหนึ่งใส่นี่ ใส่หม้อหนึ่งอ่า International ของข่อย ให้เขย่าเขย่าให้มันแตกออกจากกันพี่น้อง มารอลุ้นกันเลยสิเป็นจังไดไข่ห่างๆข่อยไข่ห่างๆหรือว่าไข่เข่าเนาะ เหม็นๆแน่จักหน่อยแซ่บเขย่าเขย่า เขย่าให้ไข่เหลืองกับไข่ขาวแตกนะพี่น้องมารอลุ้นมารอลุ้นจะเป็นหรือบ่เป็น <laughs> จะแซ่บหรือไม่แซ่บ แนวมาข่อยเลยเด้ไข่ห่างๆนี่ ต้องเฮ็ดกินเองพี่น้องว่ามีอัน บ่มี คนเฮ็ดให้ฝรั่งเขาบ่กินไข่เน่าเนาะขนาดเบิดอายุแล้วไข่เขาเอาถิ่มเลยเด้อพี่น้องต้องเบิ่งอายุเลยเวลาซื้อ นี่ข่อยจะนึ่งไปประมาณยี่สิบนาทีเนาะเอาฝาปิดก่อน ปิดปั๊บ ปิดปั๊บแล้วรอรุ่น พี่น้อง ยี่สิบนาทีผ่านไป แตกระเบิดหน่วยหนึ่งไหมพี่น้อง ถ้าเบิ่งจะเป็นหมูหรือเป็นจ่า <laughs> จะเป็นหมูหรือเป็นจ่าแต่แตกระเบิดดังตุ๊บ เห็ดไฟแห้งโพดพี่น้องเจ้าเห็ดไฟแห้งเลยขั้นหมูเจ้าสิลองเด้อ เดี๋ยวสิเจอคือของข่อย พอแต่แตกระเบิดปุ๊บพะนะพี่น้องข่อยเอามาดมเบิงบ่แม่นดมเบิง ได้กินออกมาเลยปุ๊บกินคือไข่แอ่นห่างๆเลย ข่อยว่าสิเป็นอยู่เพราะว่ากินออกแล้ว <laughs> เป็นแท้แน่นอนพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวมาปอกมาปอกล้อลุ้นกันนะพี่น้องเด้อสิเป็นบ่แต่ว่ากินให้นะคะแต่ข้างในไม่รู้จะเป็นยังไงแต่กินให้ค่ะ <laughs> เย่เย่พี่น้อง ได้กินแล้วได้กินแล้วเป็นอีหลีพี่น้อง เอาใจพอได้กินแล้วไข่เน่า <laughs> ไข่ห่างๆได้กินแล้วได้กินแล้วดีใจ อืม แซ่บพี่น้องเหม็นพอดีเลย คักขนาด แม่เถาดอง เถาดองหวี ขอบคุณสำหรับสูตรเด้อ เป็นเลย โอ้ไม่ต้องบินไปกินเมืองไทยแล้วไข่เน่า โอ้ไข่อันไข่ห่างหั่ง ไข่เข่าไข่เข่าพี่น้องไข่เข่าไข่เน่าเพื่อนละตีพี่ไม้ เห็ดเห็ดเด้อใครจะกินไข่เข่าง่ายๆ ทิ้งไข่ไว้กับความเน่าพี่น้อง ทิ้งไข่ไว้กับความเน่าทิ้งไข่ไว้กับความร้อน <laughs> โอ้ย แซ่บหลายจนบอกว่าถึงพี่น้อง มาเด้อมากินน้ำกันอาเจเน่ไปบ่ให้กินบ่ไข่เน่าจังซี่บ่กินดอกน้องหมูเจ้า ให้คอยกินเนี่ยไข่เน่า ก็เฮ็ดเป็นแล้วบ่ใจมาเด้อ มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันจุกๆจุกผู้จุกคน